เอ๊ะ
เฮ้ยมันไม่มีเลขอ่ะ
เอ๊ะ ตาโต้ ตาโต้ เอ๊ะ
อุดมทรัพย์ก็มีเนี่ยขายทุกอย่างเครื่องก่อสร้างอลูมิเนียมเนี่ย
ตาโต้ ตาโต้
นี่มันอลูมิเนียม
เอ๊ะ มีความหิววิ่งลงจากบันได กินข้าวเปียก อาหารเปียกเหรอเขาเรียก ทูน่าเน้นๆ หอมยั่วยวน ตาโต้เองนะจ๊ะ เอฟ ซี คิดถึงกันไหมจ๊ะ ตาโต้เองนะจ๊ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะ ที่คิดถึงตาโต้เนาะ คลิปนี้จัดให้นะจ๊ะ ตาโต้วิ่งขึ้นลงบันได จะถ่ายก็ถ่ายไม่ทันได้แค่นั้นเองเนาะ โอเคไหมจ๊ะ ขอเวลากินอาหารเปียกแป๊บหนึ่ง มันกินข้าวแบบว่า ไม่อร่อยนะกลางวันอะ ต้องกินเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเย็นก็กินอีกมื้อหนึ่ง อันนี้เป็นมื้อกลางวันนะจ๊ะ ห้ามเบื่อนะจ๊ะ ชมคลิปตาโต้ไปก่อน ตาโต้ตัวใหญ่นะจ๊ะ เวลาเขานั่งกินข้าวหรือกินอาหารเม็ดเขาก็จะนั่งลง โดยที่ไม่ต้องสั่งเขานะ เขาจะรู้อัตโนมัติเลย เป็นแมวที่น่าสงสารนะ แต่ว่า เรียกว่าอะไร ขี้อ้อนเนาะ ขี้อ้อน ไม่อ้อน เอฟ ซี ไม่ถามหาแน่นอน เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาไปขึ้นไลฟ์สดอีกสักรอบนะจ๊ะ เอฟ ซี ชมคลิปไปก่อนนะ อิ่มและ หมดแล้ว ไปดีกว่า บ๊ายบาย เลิฟๆนะ